สวัสดีครับ ผมนายณัฐวัฒน์ เขียวไกรครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีครับ สาขาเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ครับ จุดเริ่มต้นของผมนะครับ ก็ได้ยินจากข่าวทางวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนะครับ เลยเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างรถในครั้งนี้ครับผม ส่วนหน้าที่ของผมนะครับ เป็นนักขับรถ STC-4 ได้เรียนรู้จากการออกแบบรถ การสร้างรถ การทำช่วงล่าง การเชื่อม การตัดมุมองศาต่างๆ ครับผม ดีใจมากครับ ได้มีส่วนร่วมในการสร้างรถ STC-4 นี้ เพราะเป็นไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆ ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมครับ รู้สึกดีใจและประทับใจมากๆครับ ตื่นเต้นมากครับ ไม่ได้คิดว่าลูกตัวเองจะได้ไป มั่นใจ 100% เลยครับ ว่ารถ STC-4 เราเนี่ยชนะแน่นอนครับ เพราะพวกเราทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและใส่ใจทุกรายละเอียดครับผม ฝากพี่น้องชาวไทยช่วยเป็นกำลังใจในการเชียร์รถ STC-4 ด้วยนะครับ และฝากเพจ Facebook Solar Car Thailand สวัสดีครับ